ใครที่ชอบฉีดหน้าฉีดผิวทำเกี่ยวความงาม ฟังข่าวนี้ให้ดี
บุกภาพวินาทีที่กองกำกับการ สี่ บกปคบ บุกเข้าไปตรวจค้นโกดังพื้นที่เป้าหมายต้องสงสัย เก็บผลิตภัณฑ์เสริมความงามเถื่อนในจังหวัดนนทบุรี ภายในโกดังร้อนๆ ไม่มีเครื่องทำความเย็น และไม่มีช่องให้ระบายอากาศ พบสารเติมแต่งเสริมความงามจำนวนมาก ทั้งโบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ เมโซหน้าใส ไปจนถึงวิตามินให้ผิวขาว
แม้จะผ่านมาไม่รู้กี่ปี ไอ้ของเถื่อนของปลอมของผิดกฎหมายที่เอามาฉีดหน้าคนเนี่ย ก็ยังไม่เคยหมดไปจากประเทศไทยและจากโลกใบนี้นะ โดยเฉพาะแถบเอเชียเนี่ยเยอะมาก รู้ไหมแม้แต่คลินิกจริงๆ ก็มีของปลอมจัดจำหน่ายฉีดให้กับคนไข้มากมาย โดยที่ ผู้บริโภคคนไข้อาจจะไม่รู้เลย อ่ะเดี๋ยวมาฟังกันต่อนะฮะว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถูกส่งไปให้หลายประเทศ ทั้งสิงคโปร์ จีน มาเลเซีย และเวียดนาม รวมถึงในประเทศไทย ซึ่งในสมุดบัญชีที่ตรวจยึดมาได้ พบว่ามีรายชื่อคนซื้อที่เป็นคนไทย วันละมากกว่า หนึ่งร้อย รายการ
คิดดูสิทุกคน สั่งซื้อโดยคนไทยหรือคลินิกในเมืองไทยเนี่ย วันหนึ่งมากกว่า หนึ่งร้อย รายการแล้วเที่ยวขายมาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ย ส่งจัดจำหน่ายให้ตามคลินิกต่างๆ ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นคลินิกแล้ว อยากจะเตือนทั้งสองฝั่ง เอาฝั่งผู้บริโภคก่อนคือคนไข้ ก่อนจะไปฉีดอะไรต้องคิดให้ดี และคลินิกและคุณหมอนั้นมีที่มาที่ไปน่าเชื่อถือ จริงหรือไม่ ต้องสืบค้นเรื่องของที่มาที่ไปให้สำคัญ และอย่าลืมดูกล่องได้ ผสมยาต่อหน้า ไม่ใช่ไปถือเป็น syringe syringe เข้ามาใครเคยเจอไหมถือเป็นโบท็อกเป็น syringe เข้ามาเนี่ย ไม่ได้ดูดมาต่อหน้า อันนี้ก็ต้องระวังไม่รู้จะเจออะไรที่ฉีดมาให้กับเรา ก็ไม่รู้และหน้าเราก็มีหน้าเดียว ส่วนไอ้ฝ่ายที่จัดจำหน่ายจ่ายของปลอม ผลิตของปลอม อันเนี้ยบาปกรรม อย่าไปทำนะ ได้เงินไปก็ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยจริงๆ เพราะว่าทำให้หลายๆคนหน้าเสียโฉมหน้าพัง อันนี้ต้องระวังมาก เออ ใครมีความเห็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์กันมาครับ เบื่อมากเมืองไทยแบบนี้